คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรปรึกษาผู้ใหญ่ที่เล่นการพนันนะครับ ดีชั่วรู้หมด แต่อดไม่ได้
กราบสวัสดีวัยรุ่นดูไบสายบาร์แล้วก็วัยรุ่นดูไบสายสล็อตด้วยนะครับผมวันนี้บังก็จะพามาลุยกับเว็บใหม่นะครับชื่อ @bet99 นะครับนี่ข้างบนที่ขึ้นชื่อไว้เลยนะใครที่สนใจอยากสนอยากตามนะครับผมเข้าไปที่ไลน์เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์ว่าแอด มีแอดนำหน้าแล้วก็ ATBET99 นะจัดมาได้เลยนะใครที่สนใจอยากสนอยากตามนะผมทำตามที่บังบอกแค่นี้ง่ายๆนะ ขอจัดไปที่ค่าย PG ก่อนเลยแล้วกันนะผมมาขอไปที่เกมแมวเหมียวฮะ เล่นยังไงให้แตกเล่นยังไงให้บวกดูครับผม ไปฮะ ล้างก่อนเลย30หมุน bet 10ล้างก่อนเลย30หมุน bet 10แล้วเดี๋ยวบังจะไล่ซื้อตั้งแต่ bet 30ไปจบที่ bet 100นะมาดูกันว่าจะได้หรือจะเสียนะ จัดไปครับผมยังไงยักษ์แถวแรกมาสวยนะ ถ้าพูดถึงยักษ์แถวแรกมานี่บันเทิงนะโอ้โหไปต่อครับไหลนอกได้กำไรมา55 บาทอีก28หมุนจัดไป ยังไง ทุนมา 16,000 บาทนะสวยๆไปไม่เป็นไรนะ ยังไงลูก ไปหลายสิบว่าไง10ไม่มาไม่เป็นไรนะ ล้างไปก่อน10หมุน ซูชิว่าไงซูชิไม่มีนะเอาเอไปก่อนจังหวะนี้ยังไง ก็ยังเงียบอยู่นะของฟรีไม่มีในโลกนะผมของฟรีไม่มีในโลกจริงๆยังไงโอ้โหยักษ์แถวแรกไม่เข้าไปครับคำไหนคำนั้นนะจับไปก่อนเลย bet 30ปาบเข้าให้แตก bet ไหนกำไรพอเปลี่ยนเกมครับ แค่นี้ง่ายๆเล่นง่ายๆอย่าไปซีเรียสสวยครับคูณมาก่อน อย่าเพิ่งแตกคูณมาก่อนโอเค โอเคคูณ8กับอีก7หมุนจัดไป เหมียวเหมียว ช็อตนี้มาสวยครับ ยังไงไหลไหม ไหลอยู่ ไหลไหม เบาๆไหลอยู่ซูชิแถวกลางเอแถวแรก สวยครับเอแถวนี้มาสวยจัดเลย อ๋อคูณ12ฮะซื้อไป2,200เหลือ6หมุนนะจัดไปฮะได้เสียวได้เสียวแมวเหมียวได้เสียวแน่นอน ยังไง ถ้ากำไรย้ายเลยนะถ้ากำไรเราย้ายแน่นอนสวยครับพัดมาเต็มแถวนี้คูณเรียบร้อยครับกำไรแล้ว กำไรแล้วกำไรมานิดหน่อยครับซื้อ2,200แตกมา2,800กำไรละ600ฮะสบายสบายฮะ สบายสบายครับหลอมๆฮะเดี๋ยวย้ายไปเกมต่อฮะย้ายไปเกมอื่นต่อถ้าแตกเราต้องย้ายเกมเลยฮะเราอย่าไปซ้ำ ถ้าซ้ำนะอาจจะเสียได้นะครับผมนี่คือเทคนิคการเล่นของบังมีแค่นี้จริงๆครับสวยครับ เหมียวมาดีอยู่เหมียวมาดีอยู่ เหมียวมาดีอยู่ ขออีกสักหน่อยปะล่ะ ย้ายดีกว่าฮะ ไปครับผม เหมียวเหมียวได้เรื่องอยู่นะ ขอไปลัคกี้พิกกี้แล้วกันนะเกมหมูต่อ ไปครับผม เริ่มที่ bet 30เลย ล้างก่อน ให้เจอ scatter 2ตัว เจอ scatter 2ตัวซื้อเลย โอเคครับ เจอ scatter 2ตัวซื้อเลยฮะ ลัคกี้พิงกี้ฮะ ยังไงฮะ จะหมูหรือจ่าไปดูครับผม สวย ถ้าไม่แตกต้องซ้ำนะ ถ้าไม่แตกเราต้องซ้ำ bet เดิมนะ ค่อยขยับนะครับผม ยังไง ไหลต่อไหม โอ้โห ไม่ไหลนะ ยังไงยังได้อยู่ หรือเปล่า โอ้โห เงียบจัด หมูเล่นแล้ว หมูหันนะ หมูหัน โอ้โห หมูหันนะ หมูหันเล่นแล้ว ป้าเขาให้ อ้อฮะ ขอซ้ำฮะ ขออนุญาตซ้ำนะผม จัดต่อเลยดีกว่าฮะ ไปครับผม ขออนุญาตซ้ำต่อเลยดีกว่าฮะ มาฮะ อย่าเพิ่งไปเสียใจ อย่าเพิ่งไปถอดใจครับ สวยฮะ สวยฮะ คูณไปก่อน โอเค คูณ3ฮะ เอาหน่อยลูก เอาหน่อย ยังเงียบอยู่ โอเค เพชรมาแถวนี้ ยังไหวอยู่ โอ้โห ไม่ไหลเลยเว้ย หมูเค็มจัด หมูเค็มจัด แต่แมวมาดี ยังไงหนู ไป แจ็คสวย ไป สวย ไป อ๋อยังเบาอยู่นะ ยังเบาอยู่ bet 30ไม่ work ซะแล้ว เพชรมา เอมา โอ้โห ขาดทุนอยู่นิดหน่อยนะ ขาดทุนอยู่พันกว่า เรียบร้อย เรียบร้อย หมูไม่ดีเลย หมูไม่ดีเลย ไปต่อฮะ รอบนี้ขอไปที่ bet 50ครับผม ขอไปต่อนะ ขอไปต่อนะ หมูไม่เอาเรื่องเลย หมู ไปครับผม สวย แต่มาไวไป โอ้โห เพชรเอ้ย ถ้าเมื่อกี้จังหวะคูณเยอะๆนะแจ๋วเลยครับผม ยังไง เพชรมาอีกแล้ว ปังเขาให้ โอ้โห มา scatter เข้าไหม สวยเอ ปังเขาให้ สวยดอทนี้ ปังเขาให้ 2,400 ต้องงาน นี่แหละ bet 50เอาเรื่องนะ bet 30ไม่แตะไม่เป็นไรมาขยับ bet หน่อยสวยฮะ จังหวะนี้ยังไง 3หมุนสุดท้าย เอ้ย ให้ดี ไอเดีย เพชรจังหวะนี้ปังคูณ5ปากเขาให้ 4,700 ครับ สวยๆไปฮะ หายโกรธอยู่ หายโกรธอยู่ หมุนสุดท้ายคูณ6บึ้มบั้มซัมเบ้หน่อยได้ไหม โอ้โห ไม่บึ้มไม่บั้มเลยเว้ย ได้มา 4,700 ครับ ขอซ้ำอีกสักทีวะ คาใจวะ bet 50มันกำลังมา ขอซ้ำอีกสักทีแล้วกันนะ มา หมูไว้หมู เอาหน่อยไว้หมูไว้ ยังไงเชื่อมไหมโอเค คูณไปก่อนโอเค คูณ4ไปก่อนเก็บคูณไปก่อน โอเคเก็บคูณไปก่อนสวยโลก โอเคอยู่ที่คูณ5ฮะได้เล่น ได้เล่นเปิดนี้ได้เล่นอย่าฟรีพอ อย่าฟรีพอ ไปฮะอย่าฟรีพอแค่นั้นแหละ สวย อย่าฟรีพอ อย่าฟรีพอป้าเขาให้ สวยคิงสวย ป้าเขาให้อย่าฟรีก็พอ4หมุนสุดท้าย ได้เสียวอีกแล้ว มา โอเค โอ้โหสวยฮะช็อตนี้ ป้าง 3,700 หายโกรธเรียบร้อยเรียบร้อย bet 50เอาเรื่องจัด bet 50เอาเรื่องจัดครับผม อ้าวเอมาอีกสวยดิ ปัง อ้าวเลมอนอีกปัง เรียบร้อยดิ ปัง โอเค หมูมาว่ะ bet 50เอาเรื่องจัดก็บอกแล้วว่าค่ายที่บังเล่นเว็บที่บังเล่นขึ้นตรงเว็บแม่ไม่ผ่านเอเจนต์แน่นอนนะการันตีความมั่นคงปลอดภัยฝากถอนระบบ auto นะใครที่สนใจอยากสนอยากตาม add ไลน์ได้เลยนะ @bet99 มีแอดนำหน้านะผมแค่นี้ง่ายเลย ATBET99 นะหรืออีกหนึ่งช่องทาง Google นะพิมพ์ว่า @bet99 แค่นี้ขึ้นเว็บอันดับหนึ่งนะใครที่สนใจอยากสนอยากตามใครที่มีเพื่อนมีพี่มีป้ามีอาชอบลุ้นชอบเสี่ยงโชคนะบาร์บอลหนุนสล็อตนะ3ตัวบาท900 2ตัวบาท90นะ บอกเลยว่า ถูกเท่าไหร่เขาก็จ่ายไม่ต้องกลัวบิดไม่ต้องกลัวโกงนะใครที่กำลังมองหาเว็บดีเล่นอยู่จัดมาได้เลยครับผมมาถูกทางแล้วนะอย่าลืมนะบางฝากช่องทางการติดตามช่องทาง YouTube บังรอนพาบวก Return V2 ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางเพจ Facebook บังรอนพาบวกไปกดหัวใจไปกดไลค์กดแชร์กันกด sub กันเยอะๆนะบางจะทำคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้ศึกษากันเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมจุกๆฮะกำไรแล้วหมื่นนะ